เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากสำหรับการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงในช่วงเวลาที่ผ่านมา เนื่องจากมิลลิ ศิลปินเดี่ยวไทยคนแรกที่ก้าวขึ้นเวทีในเทศกาลดนตรีและศิลปะโคเชล่าวัลเล่ 2022 ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และได้นำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นโชว์ด้วยทำให้กระแสการรับประทานข้าวเหนียวมะม่วงนั้น เป็นที่นิยมมากขึ้นในคนทุกเพศ ทุกวัย ไม่เฉพาะคนในประเทศไทยเอง แต่ยังรวมถึงชาวต่างชาติอีกด้วย วันนี้ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 8 จังหวัดลำพูน เราจะขอนำเสนอเทคนิคการขยายพันธุ์มะม่วงด้วยวิธีการเสียบยอด เผื่อใครสนใจที่จะเปลี่ยนยอดมะม่วงจากต้นพันธุ์ที่มีอยู่เดิม ให้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ต้องการ แล้วนำมาทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่แสนอร่อย วันนี้เรามาติดตามจากคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลือกต้นตอของต้นมะม่วงที่เราต้องการเปลี่ยนยอด แล้วตัดด้วยเลื่อยตัดกิ่งไม้ โดยตัดยอดที่ไม่ต้องการออก ขั้นตอนที่ 2 กรีดเปลือกต้นตอในแนวตั้ง 2 รอย แล้วทำการเปิดแผ่นเปลือกออก ให้เหลือแผ่นเปลือกด้านล่างไว้ แล้วทำการขูดเนื้อเยื่อเจริญบริเวณต้นตอออกเล็กน้อย ขั้นตอนที่ 3 เลือกกิ่งพันธุ์ดีที่เราต้องการ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตร แล้วเฉือนเป็นรูปปากฉลาม ความยาวใกล้เคียงกับแผลบนต้นตอ ส่วนอีกด้านตรงข้ามก็ปาดให้เป็นแผลปากฉลามขนาดเล็กกว่าอีกด้าน ขั้นตอนที่ 4 เสียบยอดพันธุ์ดีในต้นตอที่เราทำแผลทิ้งไว้ โดยขยับให้แนวเนื้อเยื่อเจริญแนบสนิทกัน และขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้าย ให้พันด้วยเทปพลาสติก โดยพันจากข้างล่างขึ้นข้างบน และพันห่อหุ้มไว้ทั้งหมด ทั้งต้นตอแล้วก็กิ่งพันธุ์ดี เพื่อป้องกันน้ำฝนแล้วก็แมลงต่างๆค่ะ